วันนี้มีสัญญาณที่น่าสนใจมากๆนะครับจากโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับจีน ทรัมป์บอกนะครับว่าเขาลังเลที่จะขึ้นภาษีจากจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่าลังเลนะครับว่าการที่ทำแบบนี้จะทำให้การค้าทั้งสองประเทศเนี่ยหยุดชะงักลง แถมยังบอกนะครับว่ารัฐบาลจีนเนี่ยติดต่อมาหาเขาหลายครั้งแล้ว ซึ่งทรัมป์ก็มั่นใจนะครับว่าฝ่ายที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นทีมงานของสีจิ้นผิงเอง ทรัมป์ได้พูดชัดเจนนะครับว่าผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มั่นใจว่ามันจะอยู่ต่อไป แม้ว่าจะยังไม่ได้ฟันธงนะครับเกี่ยวกับการลดภาษีนำเข้า แต่ทรัมป์บอกนะครับว่าการขึ้นภาษีนำเข้าจะทำให้ของแพงขึ้น คนก็จะซื้อของยากขึ้น ซึ่งเขาอาจจะไม่อยากให้มันสูงไปมากกว่านี้ จริงๆนะอยากให้มันลดลงซะด้วยซ้ำส่วนดีล TikTok เองก็มีเอี่ยวนะครับเรื่องนี้ ซึ่งทรัมป์นะครับบอกว่ามีดีล TikTok อยู่ในมืออยู่แล้ว รอแค่ฝั่งจีนเนี่ยอนุมัติเท่านั้น แค่ใช้เวลาคุย 5 นาทีเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับก็คือสหรัฐเนี่ยอาจจะชะลอการเก็บภาษีนำเข้าตรงนี้ไป ส่วนดีล TikTok ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะครับ แถมยังมีแนวโน้มที่เป็นบวกมากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่จีนนะครับว่าเขาจะยอมไหม